ไปดูพี่สาวเล่นตอนหลังเลิกเรียน ตอนแรกขอแม่ซื้อรองเท้าแต่แม่ไม่ซื้อให้ใช่
เราก็ต้องพิสูจน์ให้แม่เห็นก่อนว่าเราอยากเล่นจริงๆ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้อง
ว่ายังไงคะ อันยองอาเซโย เอ๊ะเมื่อกี้โค้ชอยู่ตรงไหนนะ อ๋ออยู่ตรงนู้นไง
อ๋อ อ๋อเขาฉลองมาก
ไปกัน
พี่กี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มัมมี่เอเลน่าค่ะพี่กีแล้วก็อันนี้โค้ชฮิเด
안녕하세 요
Oh.
กิ
ครับผมชื่อฮิเดกินากายามะครับผม ปัจจุบันเป็นนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติไทยครับแล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนให้กับ วงการฮอกกี้แล้วก็เป็นนักแสดงอิสระด้วยครับผม
มีผลงานไหมครับผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้ที่ on ไปแล้วก็ไทย PBS Your Vaccine แล้วก็ TVC Commercial ส่วนมากครับแล้วก็จะถ่ายอยู่ตอนนี้คือ Netflix Project on air น่าจะปีหน้าแล้วก็น่าจะมีภาพยนตร์ครับผม
เมื่อมีขอถามนิดนึงนะทำไมถึงเลือกมาเล่นกีฬาฮอกกี้คะ
ครับ พี่สาวเล่นก่อนครับจุดเริ่มต้นคือไปดูพี่สาวเล่นตอนหลังเลิกเรียน
โอ้ อ๋อ
ก็มีการที่แบบขอแม่สเก็ตด้วยเช่ารองเท้าร้านไอไปปีหนึ่งตอนแรกขอแม่ซื้อรองเท้าแต่แม่ไม่ซื้อให้ข้อแม้คือเราต้องเบรกได้สับขาได้ถอยหลังได้ด้วยรองเท้าลานปีหนึ่งเต็มๆครับถ้าทำได้ปุ๊บก็
ค่ะ อ่ะ ปีหนึ่งเต็มๆอ๋อมี condition
ใช่ครับใช่
ค่ะเราก็ต้องพิสูจน์ให้แม่เห็นก่อนว่าเราอยากเล่นจริงๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
Teaching old kids and young kids, how different?
For this question, it's a really good question. For the kids under 10-year-old, I feel like you really need to lower down your ego to their age and try to understand them before make them understand you. So first of all, you really have to understand the character of the kid. And then when you speak, you really have to lower down your body as well to like the eyesight needs to be at the same level. But for 11 to 18, they're pretty grown up now, so we could actually try to be their friends. And then as much as they're gonna relax, they'll be able to communicate with us more. See, I feel like the coaching is not just about teaching, it's about try to open up one of individual kids. And then from now on, it's up to you that how you're gonna design the coaching system with the specific the kids.
มามีอยากรู้ว่าพี่กีรู้สึกประทับใจอะไรในการเป็นโค้ชคะเพราะว่าสำหรับตัวมามีเองอ่ะการดูแลเด็กๆเนี่ยมัน ยากมากบางทีอยากจะกรี๊ดอ่ะซึ่งอันเนี้ยต้องนับถือพี่กีจริงๆที่แบบไปสอนทั้งเด็กเล็กเด็กโตมันต้องใช้พลังงานที่เยอะมากเลยค่ะประทับใจอะไรตรงที่มาเป็นโค้ช
เข้าใจครับ อืม ประทับใจที่จริงไม่มีความคิดที่จะเป็นโค้ชตั้งแต่แรก <laughs> จุดเปลี่ยนคือหลังจากที่เล่นลีกประเทศเยอรมันปีสุดท้ายเสร็จปุ๊บมี condition ในร่างกายคือแบบมีซึมเศร้ากับ panic disorder มารวมรวมพร้อมกันจิตแพทย์ก็พยายาม suggest ผมว่า ลองไปอยู่กับเด็กดูอะไรอย่างเงี้ยลองสอนดู
ค่ะ
Week แรกก็ลองสอนด้วยอีโก้ของตัวเอง ซึ่งก็ ไม่ค่อยได้อะไรแบบไม่มี reaction จากเด็กในคำหัวก็ถามว่าทำไมทำไปทำไมอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่าฮะ
จนกระทั่งโอเคงั้นยอมที่จะทิ้งอีโก้ทุกอย่างไป แล้วพยายามเข้าใจในความรู้สึกเด็กก่อนก่อนที่จะให้เขามาเข้าใจในตัวเราใช่ไหมครับตั้งแต่นั้นมาคนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมอยากจะมาทำ
ค่ะ
full time coach เพราะว่า energy ที่เราได้จากเด็ก เราต้องอย่าลืมว่าเด็กมัน innocent มาก ซึ่งมันอยู่ที่ผู้ปกครองหรือว่าตัวโค้ชว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปในตัวเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมอมีเข้าใจเลยค่ะถ้าอย่างนั้นแม่ๆคนไหนหรือเพื่อนๆนะคะอยากติดตามโค้ชหล่อๆแบบนี้ติดตามได้ที่ไหนคะ
อินสตาแกรมแล้วกันครับผมฮิเดกินากายาม่า HIDEKINAGAYAMA ครับ
โค้ชหล่อบอกต่อด้วยนะคะ
ผมครับ
บ๊ายบาย
Are you proud of Marvin?
มากๆค่ะภูมิใจมากๆที่เขามีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองชอบอะไรคืออาจจะมีบ้างที่มีงอแงเล็กน้อยแต่พอถึงเวลาอะไรที่เขาต้องทำจริงๆเขาทำให้เราเห็นแล้วเขาตั้งใจ ภูมิใจมากค่ะ ภารกิจวันนี้จบลงแล้วเหนื่อย แต่ว่ามีความสุขมากๆ กลับบ้านกันดีกว่า
See you next episode. Please follow, subscribe YouTube, Facebook, TikTok.
Talk2Mom บ๊ายบาย
Bye bye. Bye.